มาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะ เราจะมาทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ ตัดให้มันเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ กี่สีก็แล้วแต่นะคะ จะเลือกสีอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมาพับ พับ กระดาษ อืม โอเค ทุกคนพูดไม่ชัดละ อ่า ให้มันเป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะ พับกระดาษไปแบบนี้นะ แล้วก็ เอ่อ เอากาวมาติดนะคะ ไอ้ที่เราทำเป็นกลีบเมื่อกี้ค่ะ อ่า ถ้าเราติดกาวเสร็จแล้วนะ เราก็เอากาวมาทำแบบนี้ แล้วก็เอากลีบที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ที่เราตัดแล้วเนาะ มาติดแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นชั้นๆขึ้นไปนะทุกคนคะ อ่า อันนี้เลยค่ะ สีอันนี้นะคะ สีของต้นคริสต์มาสนะ คือ คือทุกคนชอบสีอะไรก็สามารถ เลือกได้นะคะ ก็มาทำได้เลย คือซึ่งมันสวยมากๆ น่ารักมากๆนะคะ อุปกรณ์ก็คือหาไม่ยากนะทุกคนคะ อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะทุกคนคะ นี่เราก็ติดขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนคะ ทุกสีไล่เรียงสีไปนะ สีที่ทุกคนชอบเนี่ย สามารถทำได้หมดเลยนะ สีอะไรก็สวยนะคะ ทุกคนคะ ที่ทำเสร็จแล้วก็คือสวยมากๆเหมือนกันเนาะ อันนี้ค่ะ เราก็จะมาทำแบบกลีบๆแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปติดข้างบนต้นนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะ ให้มันแบบไล่เรียงแบบสวยงามนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้นะ แล้วก็หมุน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 ไปนะคะ เออ นั่นแหละทุกคน ถ้าหอมพากเสียงแล้วคือแบบ มันไม่ตรงกับคลิปอะไรเงี้ย ขออภัยนะทุกคนคะ อ่า ไม่ต้องฟังเสียงหอมเยอะก็ได้นะทุกคน ดูคลิปแล้วก็ทำตามไปนะคะ ซึ่งถ้าทุกคน ดูคลิปจบนะคะ แล้วก็ทำตามนะ คือสามารถเอาไปต่อยอดหรือเอาไปสร้างรายได้เสริมได้แน่นอนนะคะ ซึ่งมันทำง่ายๆเลยนะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะคะ ทุกคนคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นของคริสต์มาสนะ นี่ค่ะ ต้นของคริสต์มาสนะ ทุกคนสามารถเลือกสีได้นะคะ จะทำเป็นสีอะไรก็ได้ สีเขียว สีอะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่า ที่ทุกคนชอบเลยนะคะ นี่แล้วก็เอากาวมาติดแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะ นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดให้มันแน่นๆนะทุกคนค่ะ แล้วก็มาจัดเรียงแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบ อ่า ฟูๆอ่ะเนาะทุกคนคะ อันนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำ เอ่อ ดาวนะคะ ที่จะเอาไปเสียบข้างบนต้นเนาะ อืม อันนี้ค่ะ ดาวของเรานะคะ สามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะ ชอบสีอะไรแล้วก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ แบบว่าเอา เอาที่แบบเราชอบแล้วก็ดูว่ามันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถทำได้เลย ไล่เรียงสีไปนะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีเขียวแล้วก็กับสีขาว สีเงิน เออ นั่นแหละทุกคนจะเป็นสีเงินนะ แล้วก็ซ้อนกันไปแล้วก็ติดกาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ข้างบนแบบนี้เลย คือสวยงามนะคะ แล้วก็มาติดพงติดไฟนะคะทุกคน เนี่ยซึ่งอุปกรณ์มันหาไม่ยากเลยนะทุกคนคะ สามารถหาได้ในแอปส้มในแอปอะไรก็แล้วแต่นะ คือถ้าทุกคนหาไม่เจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวหอมว่าเอ่อเอาใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนคะ หาง่ายๆเนี่ยเอาไปต่อยอดได้แน่นอนนะคะ ทุกคนคะทำตามแล้วก็เอาไปต่อยอด จะเอาไปทำขายหรือเอาไปตกแต่งที่บ้านที่บงที่บ้านก็ได้หมดเลยนะทุกคน ทำง่ายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามหอมไว้นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหอมจะมาลงให้เรื่อยๆนะ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนค่ะ ฝากพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนาะใน Facebook นะคะ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดหัวใจคอมเมนต์มาคุยกันได้นะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมามัดผูกบัวแบบนี้นะคะ ถ้าพูดไม่ชัดหรืออะไรเงี้ยขออภัยนะทุกคนค่ะ คือตอนนี้ง่วงนอนไม่ใช่อะไร ตอนนี้ก็คือดึกแล้วนะทุกคนง่วงนอนมากๆ อย่าลืมกดติดตามหอมนะทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ตัดตัดออกแบบนี้เลยนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดไปนะคะ แล้วก็ไปติดกับต้นคริสต์มาสของเราแบบนี้นะคะ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะทุกคน น่ารักไหม น่ารักมาก